ดีค่ะ วันนี้ก็จะมาลงหวยรัฐบาลไทยให้ค่ะ สูตรเด็ดเด็ดเด่นเด่นมาโลดพี่น้องไม่ได้ลงหลายวันแล้วตั้งแต่หวยออก งมงัวอยู่แต่เลขลาวนี่แหละพี่น้องเอ้ยหลายเลขหลายบ่มีฮอดเวลาสิลง ลงสูตรเดียวเด้พี่น้องไปลงหลายสูตรเด้ เนี่ยวันที่หนึ่งเนี่ยหนึ่งมิถุนา มันเข้าเก้าสามสามเก้าไม่ใช่เออเก้าสามอย่างเดียวไม่มีสามเก้าสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบห้า ชุดสิบห้าตัวนะพี่น้องหนึ่งมิถุนานี่นะ เด่นให้ห้ากับหกกับเจ็ดเนาะ แล้วก็ออกห้าเก้าสามเข้าเด่นหนักร้อยจ้า โอ้เฮาปัญหาจับเอาลักนี่มาใส่เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็บ่ฮู้คือว่านั่นล่ะไป เนี่ยเก้าสามเนี่ยห้าเก้าสาม สี่สองไม่มี เข้าบนตรงเป๊ะ จัดไป ถูก วันนี้มาเบิ่งงวดนี่พี่น้องหวยรัฐบาลไทยวันที่สิบหกเด้อสิบหกมิถุนาเด้อ ลงสองสูตรอยู่เนาะบัดใดเนาะ ล่างสี่สองล่างมันเป็นสองห้า ห้าเก้าสามห้าเก้าสามไม่มีสูตรนี้ผิดเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งมิถุนาโอ้ลงสองสูตรอยู่ตัวนี้บัดใด เข้าสูตรนี่พี่น้อง อ่ะเอามาสูตรใหม่มาลงให้บัด ฟังคำเตือนทางช่องก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทาง หวยรัฐบาลเท่านั้นนะคะไม่ได้สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และรับซื้อด้วยนะคะขอบคุณค่ะ สิบหก มิถุนายนหกเจ็ดเด้อ เด่นเด่นมาตัวไหนละเด่น เด่นมาสามกับสี่กับห้า เด่นนี่มาสามตัวสามสี่ห้า งวดที่แล้วก็มาหาหลักร้อยเลยพี่น้อง งวดที่แล้วก็มา ห้าหลักร้อย เพราะว่าเขาให้ยักตัว ให้เด่นดิสามตัวคือเก่าพี่น้องเด่นสามตัวคือเก่า อ่ะมาสามตัวก่อนเด้อ สูตรสามตัว หนึ่งหนึ่งสองเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งตรงทั้งโต๊ดนั่นแหละพี่น้องกลับเอาโลด หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหนึ่งเจ็ดไปตามสูตรพี่น้องสูตรมาแบบนี้จ้า สอง หก เจ็ด หนึ่งสองหก หนึ่งสองหก หก หนึ่งสอง ไม่ใช่หกหนึ่งเจ็ด หกหนึ่งเจ็ดได้พี่น้อง หกหนึ่งเจ็ด ตัวนี้ขาออกไม่ใช่ หกหนึ่งเจ็ด สองตัว สองตัวบน ก็ได้ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดแล้วก็สองหกสองเจ็ด สองสี่หกสองสี่หก เด้อพี่น้องเด้อ สามตัว สองตัว อันนี้มีจากชุด สองสี่สองสี่หกหกชุดเด้อพี่น้อง หกชุด สองสี่หก หกชุด เด่นสามสี่ห้าหาตัวเด่นให้ได้พี่น้องสามสี่ห้า ไม่มีเลยสามสี่ห้า ไม่เข้าเด่น แต่ว่ามันมีอีกสูตรหนึ่งสี่หกเจ็ดศูนย์หนึ่ง สี่หกเจ็ดศูนย์หนึ่ง สี่หกเจ็ดศูนย์หนึ่งนี่สูตรนี้เขาเบิดเลยนี่พี่น้อง สี่หกเจ็ดศูนย์หนึ่งโอ้เขาเบิดได้อันนี้นะ เนี่ยแต่ว่าประมาณศูนย์เลยสี่หกเจ็ดศูนย์หนึ่ง ตัวนี้ก็เขาเบิดได้พี่น้อง ขีดให้เด้อเลขเด่นเด้อนี่เด้อ อ่ะ มาติดสามติดสี่ติดห้า แต่ว่าเน้นให้เน้นให้ เน้นให้ เน้นให้สี่เลยพี่น้อง ห้ากับสาม เน้นให้สี่กับสาม สี่กับสาม กับหกเออเน้นให้หกไป สูตรนี้มันมีหก เน้นให้หกเด้อแค่นี้เลขเน้น ถ้ามาก็ถ้ามันนั่นน่ะถ้าสูตรนี้มันเข่ามันก็คือมาติดหกพี่น้อง ติดหก หนึ่งกับมาอยู่เด้อหนึ่งกับมีอยู่หนึ่งกับมาอยู่พี่น้อง ติดหนึ่งติดหนึ่งติดหนึ่ง อ๋อเน้นให้แค่นี้แหละพี่น้อง เก็บคลิปไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะพี่น้องจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆลงปุ๊บเห็นปั๊บโลดพี่น้อง ซื้อบ่ซื้อก็ไว้เบิ่งเป็นแนวทางพี่น้อง ลงให้ฟรีไม่ได้คิดเสียตังค์เด้อสวัสดีค่ะ